ขอกินข้าวก่อนลูกพี่ พอแล้วตักใส่รถเลย ต้องทุบ
เจ้าคณะตำบลลาดพระธิการวิเชียรวิริยกิจโจรองเจ้าคณะตำบล
สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้เรา เอาเอาหัวหน้าจร๊ยมาขับ เพราะว่าหัวหน้าจร๊ยเขา ขับแต่เออขับแต่แคทกับอ่าฮิตาชินะเขาบอกว่าเขาอยากลองคันนี้ครับ เอาแบบฟืดฟาดเด้อลูกพี่
อันนี้มุดมุดข่าวอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> วันนี้เขาจะไปตัดผมมันวันเป็นวันที่ เขาจะรอครับเดี๋ยวเขามา อื้อ เอาแล้วครับเราแล้ว <laughs> อย่าให้เสียชื่อเด้อลูกพี่ เฮ้ย slow motion เหรอวะ
รถอะไรไม่มีแรงเลย
<laughs> นี่รถอะไรไม่มีแรงเลยกีฬา
ก็เลยยอม
อู้ ตายแล้ว วันนี้โจ้ยไม่ทำงานครับ
โอ้ เบ้
เออ เออทำไมไม่มีแรงวะ เดี๋ยวให้ตักใส่คันนี้ครับ
นี่
เอาเอาแบบ เอาแบบ
ก็เลยยอม ก็เลย
โอ้ยเสียแล้ว
ครับ
เขามาเยี่ยมเยือนครับคนสุดท้าย
วันนี้ไม่ได้ทำครับวันนี้มาเสริมโลครับ ครับ ใช่ครับ อืมเดี๋ยวตะเกว่าตะเกว่าเลยรอบรอบสองรอบแล้ว ครับ
เดี๋ยวให้เขาคุยโทรศัพท์ก่อนครับ รอคันเนี้ยเมื่อไรจะเข้ามา
ไม่มา เรื่องเป็นกลางเลยอยู่ เป็นกลางอยู่
เรียบร้อยเลย เออเออโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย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  วัว เฮ้ยพอแล้วไม่ใช่แคท ว่าโหดแต่ว่า นี่แหละหัวหน้าโจยสไตล์เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ กระจายหมดแหละ เขาบอกว่าคานตรงเนี้ย คานตรงนี้ ถ้าเยอะๆเรียบร้อยถ้าเอาแคทมา แต่ว่าเราไม่ได้ติดต่อหัวหน้าจร๊ยครับ ไม่ได้ติดต่อหัวหน้าจร๊ยสายโหดมา อันนี้ก็เลยให้เขามาลองดูครับว่า เมื่อกี้เขาบอกว่ามันไม่เร็วนะ เขาขับอะไรก็เร็วครับ ยกเว้นขับตะเกียง โอ้ยมาเล่นบทโหดเลยอ่ะ สายโหดหัวหน้าจร๊ย อันนี้แผ่นชิมเราก็เปลี่ยนแล้วครับ ปุงกีก็ อ่าเขาแสดง power ครับ กระจาย อ่าเห็นสาวด้วย เนี่ยสไตล์ของนายเราจะขับรถอย่างนี้แหละ ไม่ว่าจะคันไหนครับ ไม่ว่าจะแคทหรือว่าฮิตาชิครับ เขาจะ <laughs> หรือพี่เขาบอกว่าโกเบไม่ใช่แคท <laughs> หรือพี่ตักปูนไปเด้อไม่ได้เคลียร์ไปตักเอา อ๋อเขาจะรองพื้น เขาจะรองพื้นก่อนครับ แหมทดสอบทดสอบ ว่ามันกระดกไหม อืม เดี๋ยวลงมาจะสัมภาษณ์กันว่ามันเป็นไง แต่อันนี้ไม่ใช่ปุงกีของอ่าร้อยสี่สิบนะ ปุงกีเขาซื้อมาพวกปกติร้อยสี่สิบน่าจะใหญ่กว่านี้นิดนึง อันนี้เล็กแต่มันก็ โอเคครับถึงมันจะเล็กแต่ว่ามันมันก็ save ตัวของมันเองนะ <laughs> มันไม่หนัก ไม่เหมือนเอารถเล็กไปขยายปุงกีใหญ่ทำให้ มันไม่สมดุลกันครับพวกเอวพวกอะไรมันจะไปเร็วมาก เออยกล้อไปลูกพี่ นี่ไปดูเขาทดสอบรถครับ
วันที่แปดมกราคมเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบเอ็ดนาฬิกา เทศพระเวสสันดรชาดกสองพัน
อ่าเร็วๆมาแล้ว
พิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบุญบารมีสวดสะเดาะเคราะห์โดย
กินข้าว ขอกินข้าวก่อนลูกพี่ พอแล้วตักใส่รถเลย ต้องทุบ
เจ้าคณะตำบลหินลาดพระอธิการวิเชียรวิริยะกิจโจรองเจ้าคณะตำบลสายสมุทรประธาน
เออพอแล้วไม่ต้องทุบ
เจ้าวาดวัดป่าบ้านกรวดรองเจ้าคณะอำเภอบ้านกรวดประธานฝ่ายคารวะ
เฮ้ย อีเซย เขายิ้ม
ท่านชูศักดิ์เทียนสิริวงศากุลสมาชิกสภาจังหวัดบุรีรัมย์ท่านอิสรพงษ์ยงปัญญานายกเทศมนตรีตำบลบ้านกรวดปัญญาวัฒน์ท่านรองศักดิ์บุญประมูลกำนันตำบลบ้านกรวดอย่าลืมเจ็ดแปด
เอาไปทำบุญได้นะครับ ร่วมกันทำบุญ เออเราใส่เป็นชิ้นไปมันนั่นเลยเนาะ เงียบ เดี๋ยวตักใส่คันเหลืองก่อนเลยครับ มิมเอ้ยใส่เอ้ย เฮ้ยหน้าคันเหลืองมาละ เด้ ถอยมา ถอยมาเลย เนี่ยสไตล์ของโกเบมันจะเร็วครับ แต่ว่าขุดดินแข็งก็ พอไปได้นะ ประหยัดน้ำมันครับ เราก็มาเจอสายโหดพอดีครับหัวหน้าจร๊ย เราก็เลยให้ลองดูว่า มันเป็นยังไงเดี๋ยวเรา มาสอบถามว่า มันพอไปได้ไหมซื้อรถสภาพนี้ครับ มือสองไม่ใช่มือหนึ่ง อ่ะ สำหรับคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวมาดูการตักใส่ดำของหัวหน้าจร๊ยครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ